มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบิร์ดเทคนิค หอบดอกไม้มาให้แตงโมนิดายังรักและคิดถึงมาก เอ ศุภชัยโผล่คอมเมนต์ 14 กุมภาพันธ์ 2566 วันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ เบิร์ดเทคนิคคนรักของแตงโมก็ได้หอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ไปให้แฟนสาว ที่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วที่คริสตจักร แมทอดิสพร้อมทั้งแคปชั่นหวานๆ 14/2/66 Happy Valentine Days Baby I love you Miss you so much แม่เบิร์ดซื้อดอกกุหลาบมาให้ที่รักด้วยนะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจ หนึ่งในนั้นก็คือเอ ศุภชัยที่เข้ามาส่งหัวใจให้อีกด้วยค่ะ เบิร์ดเทคนิคหอบช่อดอกไม้มาให้แตงโม ยังรักแล้วก็คิดถึงมาก ทางทีมงานเองขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ